你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วเนาะ ถ้ายังไงเด็กๆพร้อมแล้วไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราซื้อก็อยากจะบอก อาความคิดเห็นสักเล็กน้อยนะคะ ว่าเนื่องจากเห็นเด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ก็รู้สึกชื่นใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเราซื้อก็ตั้งใจทำคลิปมากๆเลยนะคะ ถ้ามีอะไรตรงไหนที่ผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ปกครอง แล้วก็ขอโทษเด็กๆด้วยนะ ยังไงเด็กๆที่เข้ามาดูคลิปแล้วเนี่ย จะพูดคุยหรือว่าลงชื่อใต้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะ แต่ว่า ไม่ได้บังคับเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์นะคะ จากคาบเรียนที่แล้วอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เริ่มคำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาหรือยังคะ อ่า เริ่มคำที่หนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่ เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาหรือยังคะ หรือจะอ่านไปพร้อมกับเราชื่อก็ได้นะคะ คำที่หนึ่ง หุย หุย เป็นสามารถ ต่อมา ปูหุย ปูหุย ไม่เป็น ตา ตา ตี เล่น ที่ ที่ เตะ ยูเมาฉิว ยูเมาฉิว แบดมินตัน พิงพังฉิว พิงพังฉิว ปิงปอง ต่อมานะคะ หน้าที่สิบเก้านะคะ ทบทวนของเก่าสักเล็กน้อยนะคะ ยูเมาฉิว คือกีฬาอะไรคะ แบดมินตันนะคะ ตา ยูเมาฉิว ตีแบดมินตัน หุยตา ยูเมาฉิว ตีแบดมินตันเป็นนะคะ หุยก็คือเป็นนะคะ สุดท้าย我会打羽毛球ฉันตีแบดมินตันเป็นนะคะ ยังอยู่หน้าที่สิบเก้านะ สามช่องด้านบนนะคะ คำแรกนะคะ พิงพังฉิว พิงพังฉิว ปิงปองนะคะ ตาพิงพังฉิว ตีปิงปองนะคะ ฝึกแปลไปพร้อมๆกันได้นะคะ หุยตาพิงพังฉิว ตีปิงปองเป็นนะคะ ติงติงหุยตาพิงพังฉิว ติงติงเนี่ยตีปิงปองเป็นนะคะ หน้าที่สิบเก้านะ จูฉิว คือกีฬาอะไรคะ ฟุตบอลนะคะ ที่จูฉิว ที่ก็คืออะไรคะ เตะฟุตบอลนะคะ ปูหุยที่จูฉิว เตะฟุตบอลไม่เป็นนะคะ ปูหุยก็คือไม่เป็นนะคะ เม่เม่ปูหุยที่จูฉิว เม่เม่ก็คือน้องสาวนะคะ เตะฟุตบอลไม่เป็นนะคะ ต่อมาหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่สิบเจ็ดเนาะ การแทนที่คำนะคะ เด็กๆดูประโยคทางซ้ายก่อนนะคะ เรามาฝึกแปลไปพร้อมๆกันนะคะ หนี หุยปูหุย ตาหลันฉิว หุยปูหุยก็คือเป็นไหมใช่ไหมคะ ถ้าแปลตรงตัวก็คือเป็นไม่เป็นใช่ไหมคะ หุยปูหุยเป็นไม่เป็น ก็คือ เป็นไหมนั่นเองนะคะ นี่หุยปูหุยตาหลานฉิว ก็คือเธอ เล่นบาสเกตบอลเป็นไหมนะคะ ต่อมาเปลี่ยนประธานด้านหน้าบ้าง นะคะ ฟางฟางหุยปูหุย ที่ถึงฉิว ฟังฟาง เตะ ถึงฉิวก็คือ ตะกร้อ เป็นไหม ฟังฟางหุยปูหุยที่ถึงฉิว ฟังฟางเนี่ย เตะตะกร้อเป็นไหม ต่อมาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนประธาน เหมยเหมย หุยปูหุย ตาพิงพังฉิว เหมยเหมย ตีอะไรคะ พิงพังฉิวก็คือปิงปองนะคะ ก็จะเป็น เหมยเหมยเนี่ยตีปิงปองเป็นไหม ต่อมาตี้ติ หุยปูหุย ตาหยี่เหมาฉิว ก็คือตี้ติก็คือน้องชาย ตาหยี่เหมาฉิวก็คือตีแบดมินตันเป็นไหม สุดท้ายเม่เม่ หุยปูหุย ทีจูฉิว น้องสาว เตะฟุตบอลเป็นไหม นะคะ ทบทวนการอ่านอีกหนึ่งครั้ง 你会不会打篮球芳芳会不会踢藤球美美会不会打乒乓球弟弟会不会打羽毛球妹妹会不会踢足球เด็กๆสามารถเขียนคำแปลเป็นตัวเล็กๆไว้ด้านข้างก็ได้นะคะ ใช้ดินสอเขียนก็ได้เนาะ ต่อมามาดูทางขวา ทางขวาจะเป็นการตอบคำถาม ที่ได้ถามไปทางด้านซ้ายเนาะ ทางซ้ายเป็นคำถาม ทางขวาเป็นคำตอบ เรามาดูการตอบ บรรทัดแรกนะคะ我会打篮球我会打篮球ก็คือฉันเนี่ย เล่นบาสเกตบอลเป็นนะคะ ต่อมาฟางฟาง 会踢藤球ฟางฟางเตะตะกร้อเป็น หรือแล้วแต่เราจะตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมคะ อันตรงกลางก็คือหุยเป็น ข้างล่างก็คือปูหุยก็คือไม่เป็น อ่ะ เรามาลองเปลี่ยนบ้างเหมยเหมยปูหุย ตาพิงพังฉิว เหมยเหมยเนี่ย ตี ปิงปองไม่เป็นนะคะ ต่อมาตี้ตี้ ปูหุย ตายูเหมาฉิว น้องชาย ตีแบดมินตันไม่เป็นนะคะ แล้วแต่เราจะตอบนะว่าเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ สุดท้ายด้านล่างนะคะ妹妹不会踢足球ก็คือ妹妹ก็คือน้องสาว เตะฟุตบอลไม่เป็นนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ我会打篮球芳芳不会踢藤球妹妹会打乒乓球弟弟不会打羽毛球妹妹不会踢足球เด็กๆเขียนคำแปลไว้ด้านข้างก็ได้นะคะ ว่าประโยคไหนคำไหนแปลว่าอะไรนะ ค่ะ การบ้านนะคะ จั่วเย่ให้เด็กๆแปลบทสนทนาหน้าที่สิบห้านะคะ จากการที่เราได้ลองสร้างประโยคแล้วก็ขยายประโยคนะคะ จากคลิปที่แล้วหรือว่าการทบทวนในคลิปนี้นะคะ เด็กๆลองแปลความหมายนะคะ โดยใช้ดินสอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้างบนเลยนะ第二课ก็คือบทที่สอง你们会不会打羽毛球你们ก็คือพวกเธอหรือว่าพวกคุณ หุยปูหุยตาหยู่เหมาฉิวก็คือเล่นแบดมินตันเป็นไหม ด้านล่างนะคะ เรามาดูประโยคสนทนาเด็กๆเขียนไว้ด้านบนตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ你们ก็คือ พวกเธอใช่ไหมคะหุยปูหุยตาหยู่เหมาฉิวนะคะ เขียนคำแปลไว้เลยนะคะ ต่อมาด้านล่าง เด็กผู้ชายตอบว่าหุยอ่าหุยคืออะไรนะคะ เขียนไว้เลย我会打羽毛球ฉัน ทำอะไรเป็นเอ่ย เขียนไว้นะคะ ต่อมา我也会打羽毛球我也会打羽毛球也ตัวนี้นะคะ มีความหมายว่าก็ก็เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้เนี่ย我也会打羽毛球会打羽毛球ก็คือตีคำนี้นะคะ ตี แบดมินตันเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเหย่ตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับว่า ฉัน ก็ตีแบดมินตันเป็นเหมือนกัน นะคะ แปลเราจะแปลประโยคนี้ให้เนาะ สุดท้ายด้านล่างนะคะ เด็กผู้ชายตอบว่า ปูหุยก็คือไม่อะไรนะคะ我不会打羽毛球ก็คือฉัน เล่นหรือว่าตีนะคะ แบดมินตันปูหุยทำไมเอ่ยเป็นหรือไม่เป็นนะคะ เขียนไว้เลย แปลเป็นประโยคสวยๆนะคะ我会打乒乓球ฉันทำไมเอ่ย会打乒乓球แปลว่า ตีหรือว่าเล่นอะไรเป็นนะคะ เหอ เหอตัวนี้ก็คือและนะคะ และ ที่จูฉิวอ่าเตะอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆแปลบทสนทนาหน้าที่สิบห้านะคะ ใช้ดินสอเขียนนะคะ แปลเท่าที่เราแปลได้นะคะ พยายามเปิดไปดูคลิปก่อนๆหรือว่า หน้าก่อนๆที่เราซื้อได้แปลไปแล้วหรือว่าเราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ลองจับคู่ประโยคดูนะคะว่า ประโยคนี้เชื่อมกับประโยคนี้จะแปลว่าอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ แล้วก็การบ้านนะคะ ตั้งใจทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ你们再见บ๊ายบาย。